คำสั่งต่อไปคำสั่ง execute คำสั่งนี้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน shell script นะครับ แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับ subshell subshell คืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมต้องการ <coughs> พิมพ์คำสั่ง bash นะครับคำสั่ง bash เนี่ยครับจะเป็นคำสั่งซึ่งจะเรียกใช้ให้มีการสร้างตัว shell script ขึ้นมาอีก instance หนึ่ง ก่อนหน้าที่จะสั่งนะครับ ให้เรา echo ค่าตัวแปรระบบขึ้นมานะครับ ชื่อว่า bash pid นะครับ เพื่อจะดูค่า process ไอ ดี ของ bash shell หลังจากนั้นให้คำสั่งใช้คำสั่ง bash นะครับ เพื่อจะเรียก bash shell ขึ้นมา แล้วลอง echo ค่าตัวแปรระบบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ pid เราจะเห็นว่าค่าไม่ตรงกันนะครับ สาเหตุเพราะอะไร เพราะคำสั่ง bash นะครับ เป็นการเรียกใช้ shell script อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่ shell เดิม เราจะสามารถกลับสู่ shell เดิมได้โดยการสั่ง ext exit นะครับ เมื่อเรา exit ออกมาแล้ว เราดู process ไอ ดี อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะกลับมาที่ตัว process ไอ ดี เดิม ดังนั้นในการเรียกใช้ subshell นั้นเนี่ยนะครับ มีความสำคัญ เพราะว่าในคำสั่งของ execute นะครับ exe นะครับ exec เนี่ยครับ เป็นคำสั่งซึ่งจะสามารถที่จะสั่งให้มีการทำทำงานในคำสั่งอื่น แต่ให้ไปทำงานอีก subshell หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเรียกใช้ shell ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง แล้วผมสั่งคำสั่ง ls นะครับ เราจะเห็นว่ามีสี แต่เมื่อผมสั่งคำสั่ง execute ls นะครับ เห็นไหมครับ คำสั่งนี้ก็เป็นการสั่งคำสั่ง execute เหมือนกัน แต่ว่าให้ไปทำงานอีก shell หนึ่งนะครับ ดังนั้นในขั้นตอนของการใช้งานใน shell script นั้นมีการใช้งานรูปแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะต้องการที่จะให้มีการทำงานให้ไปเอาค่ามานะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมสั่ง for i นะครับ in นะครับ แล้วผมก็ต้องการตัวแปรนะครับ ตัวแปรที่ผมพูดถึงก็คือให้ผมไป list นะครับ ไป list ค่ามา ไป list ค่าออกมานะครับ นะครับ <coughs> ในคำสั่งนี้ ผมก็จะให้พิมพ์ค่านะครับที่ได้จากการสั่งคำสั่ง ls นะครับ ลอง enter ดูนะครับ ดังนั้นมีความหมายมากนะครับในการที่จะใช้งานในการที่จะใช้งานส่วนที่เป็น subshell นะครับ